I'm a honky tonk man, and I can't seem to stop.
รากฐานความแข็งแรงของอาคารและบ้านเรือนขึ้นอยู่กับการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน
ร้านไพโรจน์โลหกิจ ศูนย์รวมและจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง เครื่องมือช่างครบวงจร เช่น ไม้คอนวูด ปูนตรานกอินทรีกระเบื้องหลังคาชั้นดีตราเพชร รวมทั้งลวดเชื่อมโกเบ สี TOA โจตัน เหล็กเส้นเหล็กรูปพรรณครบครันด้วยกระเบื้องปูพื้นปูผนัง ทั้งสุขภัณฑ์กลัดโคเลอร์ และอื่นๆอีกมากมาย ร้านไพโรจน์โลหกิจ ถนนพิษณุโลกวังทอง ตำบลสมอแข อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โทรศัพท์ 055-223-888 เป็นหนึ่งเรื่องบริการมาตรฐานเรื่องราคา ต้องไพโรจน์โลหกิจ พิษณุโลก